บิดไปบิดมาเนี่ยก็เสร็จแล้ว ผมจะดึงให้ดูนะ ปึ๊บปึ๊บ สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเก็บเชือกเหมือนเดิมนะครับซึ่งเคยแนะนำไปแล้วแต่ในคลิปแรกเนี่ยผมไม่ได้แนะนำวิธีการดึงออกมาใช้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำ ใหม่นะครับคลิปนี้นะครับเนี่ยเราดึงออกมาใช้ได้เลยนะครับมันจะไม่ยุ่งนะครับมีขั้นตอนและวิธีการอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไป เบื้องต้นนะครับปลายเชือกเนี่ยนะครับให้เราเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางของเราหนีบไว้นะครับหนีบไว้นะครับแล้วเราก็พันอ้อมนิ้วก้อยของเรานะครับอ้อมในลักษณะนี้นะครับมันจะไขว้กันไปกันมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมีเหตุผลอยู่นะครับทำไมถึงต้องไขว้นะครับเพื่อไม่ให้มันยุ่ง เวลาเราดึงนะครับผม ให้เหลือไว้สักศอกหนึ่งนะครับพอไปพันนิ้วก้อยเราแล้วเนี่ยให้มันเหลือสักศอกหนึ่ง ยังยาวไป ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับหลังจากพันนิ้วก้อยนะครับเนาะนี่ประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปวิธีจบนะครับก็ไม่ยากนะครับผม เอาออกมาเลย ใช้มือซ้ายนะครับกำ ปลายเชือกเราอยู่นี่ใช่ไหมครับอยู่นี่นะ ให้เราพันย้อนกลับมา พัน พัน พอมันเหลือสักนิดนึงเนี่ยนะครับให้เราพันรอบนิ้วชี้ของเรานะครับผม รอบนิ้วชี้ของเรานะครับรอบสุดท้ายให้เอาใส่บ่วงนี่แหละนะครับ บ่วงเนี่ยนะครับบ่วงของตัวมันเองนี่แหละนะครับ ล็อกดึงล็อกนะครับผม เท่านี้นะครับวิธีแกะนะครับวิธีใช้งานนะครับตัวนี้เราจะไม่ยุ่งกับมันแล้วนะไอตัวล็อกเนี่ยนะครับ ไอตัวล็อกเนี่ยนะเราไม่ใช้นะครับ วิธีแกะออกมาใช้งานเนี่ยให้เราดึงปลายนี้ปลายแรกของเราเนี่ยนะครับง่ายมากเลยนะครับง่ายมากเลยวิธีดึงออกมา ผมจะดึงให้ดูนะ ปึ๊บปึ๊บ เชือกมันก็จะไม่ยุ่งนะครับมันจะไม่พันกัน นะเห็นไหมง่ายไหมครับนี่ตอนสุดท้ายเป็นปมนิดนึงนะครับไอตอนที่เราเอามาใส่กันนั่นแหละนะครับตอนที่เราล็อกเชือกนั่นแหละนะครับ โอเคนะครับผม ไม่ยากนะครับถ้าเราทำเป็นแล้วเนี่ย บิดไปบิดมาเนี่ยก็เสร็จแล้ว นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเก็บเชือกนะครับผมเวลาไปแค้มปิ้งนะครับ ค่อนข้างจะใช้งานง่ายนะเวลาเราดึงออกมาเนี่ยนะครับผมครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับและกดระฆังเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับพอมันเหลือสักนิดนึงนะครับให้เรา ได้อีกทีนึงนี่ให้เราพันรอบนิ้วมือเรานะครับ ปึ๊บ แล้วเราเอาปลายเชือกนะครับปลายเป็นนะครับสอดใส่ ห่วงที่เราเอานิ้วมือของเราเนี่ยกันไว้นะครับ จนนี่ก็ได้ปึ๊บแล้วก็ดึงให้แน่น เสร็จนะครับผม วิธีนี้นะครับเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้แนะนำนะครับวิธีใช้นะครับผม